ข่าวดีนะครับ แจ้งข่าวนะครับ ตอนนี้ผมได้จัดทำเว็บไซต์ช่องทางสำหรับจะเผยแพร่เรื่องของความรู้นะครับ คลิปความรู้ต่างๆ และอีกหลายเรื่องนะครับที่เพื่อนๆได้สอบถามเข้ามาหลายเรื่องนะครับ ผมก็หาช่องทางโดยการทำเว็บไซต์เลยนะครับ เพราะว่า 2 เดือนปล่อยคลิปมาก็มี feedback ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ให้ความรู้คนในทางที่ถูกต้องนะครับ จะได้ไม่คิดว่า forex มันง่ายนะครับ แต่ถ้ามันจะง่ายมันจะง่ายกับคนที่พยายามมากพอแล้วก็ศึกษาเรียนรู้นะครับ เรื่องของตะกร้าค่าเงินเทียบ 28 คู่เงินก็เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้ในที่นี่นะครับ ผมจะอัปเดตให้ทุก 1 ชั่วโมงนะครับ โดยจะเริ่มอัปเดตตอนบ่าย 3นะครับ เป็นตอนที่volume เข้ามาค่อนข้างมากแล้วนะครับ จนถึง 4 ทุ่มนะครับของทุกวันนะครับ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆที่เพื่อนๆสอบถามเข้ามาเป็นทั้งเรื่องของ Excel เครื่องมือช่วยคำนวณ position size นะครับ ผมก็เอามาลงนะครับ ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดกันฟรีเลยนะครับ ดาวน์โหลดกันฟรีเลยนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กับการเทรดของเพื่อนๆดูนะครับ ส่วนเรื่องอื่นเรื่องของการสอนหรือฝากเทรดนะครับ ก็ลองติดตามในเว็บไซต์นี้เรื่อยๆนะครับ ผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมีแคมเปญหรือกิจกรรมอะไรนะครับ แล้วก็พยายามจะให้ประโยชน์กับคนที่เข้ามาในเว็บไซต์แล้วก็เทรดนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นเพื่อนร่วมสายอาชีพกันนะครับ ผมก็ฝากติดตามเว็บไซต์ crazyinvestforex.com ไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ